หลังจากลงพวกบำรุงนะคะ เซรั่มบำรุงหรือว่า เอ่อ ลงครีมบำรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมาต่อด้วยกัวซาเลย นี่วันนี้สำลีกดสีขาวมาแล้วนะเพื่อนๆ มันมินิมอลมินิใจมากเลยค่ะ นี่นะคะ ตัวนี้ปรับระดับความอุ่น แล้วก็ปรับระดับความสั่นได้ อันนี้คือสั่นระดับเก้าเลยค่ะ วิธีการนวดก็คือดึงไปแบบนี้ นะคะ มันจะมีส่วนช่วยให้พวกครีมบำรุงเซรั่มต่างๆอะค่ะ ซึมลงไปบนผิวได้ดีนะคะ แล้วก็มีส่วนช่วยให้เลือดไหลเวียนบนหน้าได้ดีค่ะ เหมือน feeling เราได้ออกกำลังกายบนหน้าเลยค่ะ ประมาณนั้นเลยค่ะ ทำเช้าทำเย็น ทำเช้าทำเย็นได้เลยนะคะ จากที่สำลีใช้มาแล้วก็รู้สึกชอบมาก เพราะว่าพวกแบบสิวอะไรแบบนี้มันจะไม่ค่อยขึ้นนะคะพี่ๆเหมือนแบบพอหน้าเรามันมีความสั่นความอุ่นอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ มันเหมือนเลือดไหลเวียนดีอะสิวมันก็ไม่ค่อยจะแบบมากวนใจเราอะเหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนนี่สิวสำลีจะขึ้นแบบ สมมุติว่านอนดึกนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยมันจะขึ้นแล้ว แต่ว่าตอนนี้คือมันดีขึ้นนะคะ มันเพราะเพราะว่าสำลีอะใช้กัวซา บ่อยๆมันเลยดีขึ้นนะคะ นี่มันเริ่มอุ่นแล้วค่ะพี่ๆนี่แล้วก็ทำอย่างนี้แล้วก็ดึงยกไปตรงนะคะ ถ้าเกิดว่าตรงนี้มันยกอะตรงเนี้ยมันจะดีขึ้นด้วยค่ะ ถ้าใครที่แบบแสดงเสียหน้าสีหน้าแบบว่า ยิ้มทีก็คือ เงี้ยเหมือนสำลีอะมันจะมีร่องน้ำหมากขึ้นเยอะค่ะ นะคะ แล้วก็ทำแบบนี้ อ่าแล้วก็ถ้าเกิดตรงนี้ก็จะดึงขึ้นอย่างนี้นะคะ นวดแบบนี้ไปได้เลย แล้วอีกอย่างหนึ่งกัวซาตัวนี้มันราคาแค่หลักร้อยเท่านั้นค่ะพี่ๆทำให้พวก แล้วมันมีส่วนช่วยให้พวกครีมบำรุงเซรั่มเราซึมได้ไวด้วย แล้วก็ได้แบบนวดหน้าไปด้วยนะคะ ใครสนใจกดสั่งได้เลยที่ตะกร้าค่ะ